ตอนนี้นะครับเราทดสอบถ่ายตอนกลางคืนนะทุกคนนะ ใช้ Dji Osmo Pocket 3 นะทุกคนนะ ตอนนี้ถ่ายโหมดธรรมดานะครับตอนกลางคืน ไม่ได้ใช้โหมด low light นะครับ ตอนนี้ก็ เป็นโหมดธรรมดานะครับ ก็ อันนี้ไฟมีไฟหน้ารถนะครับ ไฟจากหน้ารถเท่านั้นนะครับ ไฟทางไม่มีนะทุกคนนะ ก็แสงจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนเป็นโหมด low light ให้ดูนะว่าแสงจะต่างกันมากขนาดไหนนะครับ กับการทดสอบใช้กล้อง DJI Osmo Pocket 3 ถ่ายตอนเวลากลางคืนนะครับ แสงจากไฟหน้ารถ ไฟถนนและไฟรถ ด้านข้างนะครับ และด้านหน้านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันในโหมด low light นะครับ อันนี้โหมด low light นะทุกคนนะโอ้แล้วเส้นมองไม่เห็นด้วยนะ โหมด low light นะครับ ไฟ ถ่ายโหมด low light รู้สึกว่าจะมองเห็น เสาไฟด้วยนะทุกคนนะ ไฟจากเสาไฟบนท้องฟ้าหรือดาวเนี่ย เห็นดวงดาว เห็นดวงดาว อันนี้คือโหมด low light นะครับ ถ่ายโหมด low light แล้วก็จะเห็น แสงบนท้องฟ้าด้วยนะทุกคนนะ ก็สว่างขึ้นนะครับ ถ่ายในโหมดตอนคืนสว่างขึ้นมากเลยนะครับ นี่คือ แสงจากไฟ หน้ารถแล้วก็ไฟทางนะตอนนี้นะทุกคนนะ ก็ไฟข้างทางนะ นี่ไฟเกาะกลาง ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้คือ การถ่ายจากโหมด low light นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ โอเค ถ้าใคร ชอบก็ฝากกดติดตามด้วยผมใครที่ สนใจ Dji Osmo Pocket 3 นะครับ ก็ตอนนี้ ทางศูนย์ Big Camera ครับสั่งก็เห็นเขาว่า ใครที่สั่งนะช่วงนี้นะ ก็จะได้ประมาณนู่นน่ะ หลังมกรานะครับ เพราะว่า ของขาดนะครับตอนนี้